เวลาเปลี่ยนนะครับเนาะกฎหมายก็เปลี่ยนตามสื่อออนไลน์ก็เปลี่ยนตามวิถีชีวิตนะครับเนาะมันก็เปลี่ยนตามเด้ ตะกี้นะครับเนาะเฮ็ดนาเนาะอะไรละ นะครับเนาะร้อยกว่าปิดนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ไร่ละสามสิบ ห้าสิบปิดนะครับเนาะตะกี้เฮ็ดนาโลละห้าบาทเนาะผ่านไปยี่สิบ สามสิบปี เฮ็ดนาโลละสิบกว่าบาทเนาะแต่ว่าเฮ็ดเดี๋ยวนี้แค่ได้กินนะครับเนาะบ่พอสิได้ขายนะครับแล้วเอามาหมุนตลอดทั้งปีได้เนาะครับเนาะปลูกไม้ป่าติดหัวติดสวนไว้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่าผ่านไปยี่สิบ สามสิบปีเฮ็ดนาบ่ไหวแต่อยากกินดีไม้ป่าอาจจะตอบโจทย์นะครับเนาะไม้ป่าอาจจะเพิ่มมูลค่าของเฮาได้เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเฮาต้องเปลี่ยนตามเนาะครับเนาะบ่ต้องไปอยากได้ดอกคันนางามๆเป็นแปลนแล้วก็หญ้าบ่มีแต่ว่าคันนาบ่มี สินทรัพย์บ่มีมูลค่าที่จะเพิ่มนะครับเนาะในพื้นที่เฮาได้เฮาลองมาปลูกต้นไม้นะครับเนาะติดไว้เนาะครับเนาะเพื่อที่จะไว้คิดต่อนะครับเนาะเพื่อที่จะไว้คิดว่าโอ้ต่อไปเฮ็ดนาบ่ไหวนะครับเนาะ เฮาก็มีต้นไม้นะครับเนาะติดหัวติดสวนนะครับเนาะต้นไม้เพื่อที่จะคิดว่าโอ้อาจจะได้ต้นละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นในเวลาข้างหน้าสิบปียี่สิบปีต่อไปนะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นเด้ ปลูกต้นไม้เดี๋ยวนี้นะครับเนาะเป็นทรัพย์สินสามารถเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้นะครับเนาะสามารถเอาเงินมาหมุนได้นะครับเนาะสามารถขายคาร์บอนเครดิตนะครับเนาะขายอากาศให้รัฐบาลเนาะครับเนาะกฎหมายเปลี่ยนตามเนาะครับเนาะต้นไม้ตะกี้เนาะผู้ใดอยากจะปลูกผู้ใดอยากจะตัดนะครับเนาะมันยากต้องไปขอค้อนต้องเสียนั่นเสียนี่เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นนะครับเนาะลองศึกษาหาความรู้เนาะครับเนาะว่าการมีไม้ป่านะครับเนาะมันเหมือนมีทรัพย์สินมีที่นาเพิ่มเนาะครับเนาะมีที่ดินเพิ่มเฮามีที่นาสองไร่นะครับเนาะเฮามีไม้ป่าสามไร่เท่ากับเนาะครับเนาะเฮามีอ่าที่เป็นสี่ไร่เด้เนาะครับเนาะเพราะว่าไม้ป่าเกิดในที่เฮาเนี่ยสามสิบ สี่สิบปีนะครับเนาะมูลค่าหลายก็ที่ที่เฮามีแน่นอนถ้าบ่เป็นที่อยู่ในเมืองเนาะครับเนาะก็ลองหาเอามาปลูกที่หัวที่สวนไว้จะเฮ็ดนาจากนี้ยี่สิบ สามสิบปีก็เฮ็ดไปเนาะครับเนาะจะปลูกอ้อยปลูกมันหลังจากนี้สามสิบ สี่สิบปีก็ปลูกไปแต่ว่าเฮาก็มีต้นสักสามสิบ สี่สิบปีเพื่อจะเป็นทรัพย์สินเพื่อจะเป็นสินทรัพย์ให้เฮาได้คิดต่อว่าโอ้ยเฮาเกษียณเฮ็ดบ่ไหวแต่ว่าเฮามีต้นสักขายกินเฮาเกษียณเฮ็ดบ่ไหวเฮามีพยุงต้นละแสนขายกินนะครับเนาะเฮาบ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าต้นไม้สิต้นละจักบาทแต่ข้างหน้าเฮ็ดนาเนี่ยบ่ได้เกินโลละยี่สิบบาทดอกนะครับเนาะก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะอเล็กฟาร์มขอนแก่น นะครับเนาะกะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกะสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ฝนตกแห้งแห้งเดี๋ยวนี้ ลิ้นบ่ไหวแล้ว